ท่ามกลางเสียงสายฝนที่บ้าคลั่งคำเตือนของผู้ไร้เสียงได้กลายเป็นความจริงอันน่าสะพรึง ชายในชุดดำปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดของทางหนีไฟ ในมือของมันถือท่อนเหล็กที่พร้อมจะดับลมหายใจของทุกคนที่ขวางหน้า ณวินาทีนั้น หลักการแพทย์และสัมผัสที่ 6 ไม่มีความหมายใด ๆ อีกต่อไป เหลือเพียงสัญชาตญาณดิบในการเอาชีวิตรอด
เฮ้ย พวกมึงมาทำอะไรตรงนี้ พิมพ์ เข้าไปในห้อง ไปล็อกประตู เร็ว
หมอเอกตัดสินใจในเสี้ยววินาที เขากระชากรถเข็นอุปกรณ์การแพทย์ที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วใช้แรงทั้งหมดพุ่งมันเข้าใส่ร่างของคนร้ายอย่างจัง
ไอ้หมอบ้า
พิมพ์ปิดประตู
พิมพ์ได้สติรีบพุ่งเข้าไปช่วยหมอเอกดึงประตูเหล็กที่หนักอึ้งของบันไดหนีไฟ หวังจะขังคนร้ายไว้ข้างใน
อย่าหวังเลยมึง
พละกำลังของผู้ชายสองคนกับผู้หญิงอีกหนึ่งคนยื้อหยุดกันอยู่ที่ประตู แต่ดูเหมือนว่าความบ้าคลั่งของคนร้ายจะมีพลังเหนือกว่า ประตูค่อยๆถูกดันเปิดออกทีละน้อย ไม่ไหวค่ะหมอ มันแรงเยอะมาก ในวินาทีแห่งความสิ้นหวังนั้นเอง พิมพ์เหลือบไปเห็นร่างโปร่งแสงของวิญญาณดำยืนอยู่ด้านหลังของคนร้าย ตรงบันไดหนีไฟ วิญญาณตนนั้นยกมือขึ้น แล้วผลักเข้าไปที่กลางหลังของคนร้ายอย่างแรง แม้จะเป็นการผลักของวิญญาณ แต่มันก็ทำให้คนร้ายเสียจังหวะไปชั่วครู่ ซึ่งเป็นเวลามากพอ
ตอนนี้แหละ เปิดนะโว้ย เปิด เดี๋ยวกูพังเข้าไป พวกมึงตายแน่ ประตูนี้กันมันได้ไม่นาน มันเป็นหัวหน้าคนงานก่อสร้าง มันต้องรู้ทางหนีทีไล่ในตึกนี้ดีแน่ เราต้องพาคุณนพชัยหนี
ค่ะ แต่จะหนีไปทางไหน
ไปที่ลิฟต์
เกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรกัน นั่นใคร ไม่มีเวลาอธิบายแล้วครับ มีคนจะมาทำร้ายคุณ เราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ พิมพ์ ช่วยฉันย้ายคุณนพชัยลงรถเข็น
ขณะที่หมอเอกกำลังวุ่นวายกับการปลดสายน้ำเกลือ พิมพ์ก็เห็นวิญญาณของดำอีกครั้ง เขายืนส่ายหน้าอย่างร้อนรนอยู่ที่หน้าประตูห้อง แล้วชี้นิ้วไปที่ช่องแอร์บนเพดาน สลับกับชี้ไปที่ลิฟต์ แล้วทำท่ากากบาท คุณหมอไม่ได้ค่ะ ไปทางลิฟต์ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ มันเป็นทางที่เร็วที่สุดแล้ว
คนร้ายมันรู้โครงสร้างตึก มันต้องไปดักตัดไฟลิฟต์แน่ เราจะไปติดอยู่ในนั้น วิญญาณสัญชาตญาณของพิมพ์มันบอกแบบนั้นค่ะ เราต้องไปอีกทาง
โถไว้ มันตัดไฟจริง ๆ ด้วย คุณพูดถูก แล้วเราจะไปทางไหน ทุกทางโดนมันดักหมดแล้ว
พิมพ์มองไปที่วิญญาณของดำอีกครั้ง เขายังคงชี้ไปที่ช่องแอร์ ช่องสำหรับซ่อมบำรุงบนเพดาน ข้างบนค่ะ
ข้างบน บนฝ้าเนี่ยนะ คุณจะบ้าเหรอ เราจะเอาคนไข้ขึ้นไปได้ยังไง
คุณนพชัยยังพอเดินได้ใช่ไหมคะ คุณหมอช่วยพยุงเขา ส่วนพิมพ์จะปีนขึ้นไปเปิดช่องก่อน มันต้องมีทางช่วงไปที่ห้องอื่นแน่ๆ มันเป็นแผนที่บ้าที่สุด แต่ก็เป็นทางรอดเดียว หมอเอกมองหน้าพิมพ์อย่างลังเล แต่เมื่อเห็นแววตาที่แน่วแน่และเชื่อมั่นของเธอ เขาก็ตัดสินใจเสี่ยง
ก็ได้ ลองดู เร็วเข้า ผมจะถ่วงเวลาให้
ได้แล้วค่ะ ข้างบนนี้เป็นช่อง service เล็กๆ แต่พอจะคลานไปได้ มันเชื่อมไปตามทางเดิน คุณหมอส่งคุณนพชัยขึ้นมาค่ะ
ภาพอันน่าทุลักทุเลจึงบังเกิดขึ้น หมอหนุ่มกับพยาบาลสาว พยายามดันร่างของนักธุรกิจใหญ่ ขึ้นไปบนช่องเพดานที่มืด และเต็มไปด้วยฝุ่น มันพังประตูเข้ามาแล้ว รีบไป ทั้งสามคนคลานไปตามช่องแคบๆบนเพดานอย่างไม่คิดชีวิต ในความมืดนั้น พิมพ์เห็นร่างโปร่งแสงของดำคลานนำอยู่ข้างหน้า เป็นเหมือนแสงนำทางในความมืดมิด ก่อนที่วิญญาณตนนั้นจะหยุด แล้วชี้ลงไปข้างล่าง
ตรงนี้ค่ะ ข้างล่างเป็นห้องเก็บอุปกรณ์
วินาทีเดียวกันนั้นเอง เสียงไซเรนของรถตำรวจก็ดังขึ้นจากด้านล่าง และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
ไอ้พวกเวรหนีไปจนได้
พวกเขารอดแล้ว รอดมาได้ ด้วยเส้นทางที่คนเป็นมองไม่เห็น แต่คนตายนำทางมา ค่ำคืนอันยาวนานและบ้าคลั่งได้สิ้นสุดลง พร้อมกับการมาถึงของกฎหมายและแสงสว่าง คนร้ายคือมือขวาคนสนิทคุณนพชัย ถูกจับกุมได้ที่ลานจอดรถ ขณะพยายามหลบหนี ทิ้งไว้เพียงความเสียหาย ความจริงอันน่าเจ็บปวด และคำถามมากมายที่รอคอยคำตอบ
ทางเราต้องขอขอบคุณหมอเอกกับพยาบาลพิมพ์อีกครั้งนะครับ ที่ให้การที่เป็นประโยชน์มาก ทำให้เราสามารถรวบรวมหลักฐานเพื่อมัดตัวคนร้ายได้แน่นหนาขึ้น หลังจากนี้ทางเราจะไปสอบปากคำคุณนพชัยเพิ่มเติม และจะเริ่มดำเนินการขุดค้นในจุดที่คาดว่าร่างถูกฝังตามที่คุณพยาบาลให้ข้อมูลไว้ครับ
ค่ะท่านไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวทางเราจะอำนวยความสะดวกให้เต็มที่ <sighs> ในที่สุดก็จบสักที พวกเธอสองคนน่ะ เก่งมากจริง ๆ นะ โดยเฉพาะเธอเลยหนูพิมพ์ทำเอาป้าหัวใจจะวาย
ถ้าไม่ได้คุณพิมพ์ ผมกับคุณนพชัยคงไม่รอด ทุกอย่างที่เธอพูดมันเกิดขึ้นจริงหมด ทั้งเรื่องคนร้าย เรื่องการตัดไฟ เส้นทางหลบหนี ผมไม่มีคำถามอีกแล้วครับ ว่าคุณรู้เรื่องพวกนั้นได้ยังไง ผมแค่อยากจะขอบคุณจากใจจริง
เราแค่ช่วยกันค่ะคุณหมอ ถ้าไม่ได้คุณหมอตัดสินใจสู้ตอนแรก เราก็คงไม่มีโอกาสได้หนีเหมือนกัน
เอาละเอาละไม่ต้องถ่อมตัวกันแล้ว ไปพักผ่อนกันได้แล้วไป เดี๋ยวเวรที่เหลือป้าจัดการเอง พวกเธอผ่านอะไรมาหนักเกินไปแล้ว
ผมไม่เคยคิดเลย ว่าไอ้เสือ คนที่ผมไว้ใจเหมือนน้องชายแท้ๆ จะทำเรื่องแบบนี้ได้ พอแค่เรื่องเงินทอนค่าวัสดุก่อสร้างไม่กี่ล้าน ถึงกับต้องฆ่าคน แล้วยังจะมาฆ่าผมปิดปากอีก
บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าในดำตั้งแต่แรกก็ได้นะคะ อาจจะแค่ข่มขู่ แต่เรื่องมันบานปลายจนเกินควบคุม
พยาบาล คุณรู้ใช่ไหม ว่าทำไมผมถึงรอดมาได้ หมอเอกเล่าให้ผมฟังหมดแล้ว เกี่ยวกับคำเตือนของคุณ ผมอยากจะขอบคุณ และอยากจะขอโทษ ในดำ ผมจะจัดงานศพให้เขาอย่างดีที่สุด และจะดูแลครอบครัวเขาให้ดีที่สุด เพื่อเป็นการตอบแทนและไถ่โทษ ทั้งของผมและของไอ้เสือ
พิมพ์มองเห็นร่างโปร่งแสงของวิญญาณดำยืนอยู่ที่ปลายเตียง บัดนี้ร่างของเขาไม่มอมแมมอีกต่อไป ใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธแค้น บัดนี้กลับดูสงบ เขาก้มหัวให้คุณนพชัยเล็กน้อย เหมือนเป็นการยอมรับคำขอโทษ ก่อนจะหันมาโค้งคำนับให้พิมพ์ แล้วค่อยๆ สลายหายไปในแสงแดดยามเช้าที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ภารกิจของเขาเสร็จสิ้นแล้ว
ยังไม่กลับไปพักผ่อนอีกเหรอครับ คุณพิมพ์
ยังค่ะ นอนไม่หลับเลยออกมาสูดอากาศหน่อย
ผมคิดทบทวนเรื่องทั้งหมดแล้ว ผมเข้าใจแล้วว่า โลกนี้มันมีอะไรมากกว่าที่ตำราแพทย์สอน และความสามารถของคุณ มันไม่ใช่คำสาปแต่มันคือพรสวรรค์ที่เอาไว้ช่วยเหลือคน ทั้งคนเป็นและคนตาย
ในอดีตชาติมันเคยเป็นคำสาปค่ะ นี่กรรมที่พิมพ์ต้องชดใช้มันยังไม่หมด มันคงจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆ จนกว่าพิมพ์จะหมดกรรม
ถ้าอย่างนั้นก็ให้ผมช่วยคุณได้ไหม ผมอาจจะมองไม่เห็นเหมือนคุณ แต่ผมช่วยคุณในส่วนของคนเป็นได้ เราเป็นทีมเดียวกันได้นะ
สายตาที่หมอเอกมองมา มันมีความหมายมากกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน แต่พิมพ์รู้ดีว่าเส้นทางของเธอ อันตรายเกินกว่าจะดึงใครเข้ามาพัวพันด้วยความรู้สึกส่วนตัว ขอบคุณนะคะคุณหมอ แต่ทางเดินของพิมพ์ พิมพ์ต้องเดินคนเดียวค่ะอ๋อนี่ค่ะ เกือบลืมเลย
ฟิล์มเอ็กซเรย์นี่มันของช่างชาติชายนี่ ที่ว่ามีจุดดำๆเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาไปตรวจละเอียดแล้วค่ะ เจอเนื้อร้ายจริงๆ แต่ยังเป็นแค่ระยะเริ่มต้น ผ่าตัดออกได้ทันเวลาพอดี เขาฝากขอบคุณมาด้วยค่ะ
เหลือเชื่อจริง ๆ
งั้นพิมพ์ขอตัวก่อนนะคะ จะไปคุยกับป้าอู๊ดเรื่องขอลาพักร้อนยาวๆซะหน่อย รู้สึกอยากกลับบ้านไปทำบุญใหญ่ซะที
ป้าอนุมัติใบลาให้แล้วนะ กลับไปชาร์จพลัง ทำบุญทำทานให้สบายใจ แล้วค่อยกลับมาสู้ต่อ
บางที พิมพ์ก็เหนื่อยนะคะป้าอูดเหนื่อยที่ต้องเห็น ต้องรับรู้ บางทีพิมพ์ก็อยากจะเป็นแค่ พยาบาลธรรมดาธรรมดา ที่ไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้
แต่เราเลือกเกิดไม่ได้ฉันใด เราก็เลือกสิ่งที่เราต้องเผชิญไม่ได้ฉันนั้นแหละหนูพิมพ์ ในเมื่อสวรรค์เขามอบหน้าที่นี้มาให้เราแล้ว ก็แปลว่า เขาเชื่อว่าเราทำได้ จงภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น ใช้มันช่วยเหลือคนให้เต็มที่ ส่วนเรื่องเวรเรื่องกรรมทำดีไปเถอะ ถึงเวลามันก็หมดของมันไปเอง
พิมพ์หลับตาลง รับแสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดส่องลงมาคำพูดของป้าอูดทำให้เธอรู้สึกสงบ ภาพของหมอผีในอดีตชาติที่เคยทำผิดบาปไว้มากมาย กับภาพของพยาบาลในชาติภพนี้ที่คอยช่วยเหลือผู้คนมันซ้อนทับกัน เธออาจจะเลือกอดีตไม่ได้ฉันใด แต่เธอเลือกที่จะสร้างปัจจุบันและอนาคตที่ดีได้ ค่ะป้าอูดพิมพ์เข้าใจแล้ว รุ่งอรุณของวันใหม่ได้มาถึงแล้ว มันไม่ใช่เพียงการสิ้นสุดของค่ำคืนอันเลวร้าย แต่ยังเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ บนเส้นทางของพยาบาล ผู้มีญาณอย่างรู้ ภารกิจของเธอยังไม่สิ้นสุดหนี้กรรมที่ต้องชดใช้ยังคงรออยู่ แต่ตอนนี้ เธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับมัน ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและเปี่ยมด้วยเมตตา